ให้ค้นในวันที่ สามสิบ สิงหาคมวันนี้นะคะ ตั้งแต่หกโมงถึงเที่ยงค่ะ ก็เพื่อ เพื่อค้นพบและยึดสิ่งของอุปกรณ์สื่อสาร อุปกรณ์ บันทึกข้อมูลคอมพิวเตอร์ อุปกรณ์หรือพยานหลักฐานอื่นใด ตลอดจนการเข้าถึงอุปกรณ์ข้อมูลในอุปกรณ์ดังกล่าวนะคะ ซึ่งจะเป็นพยานหลักฐานประกอบการไต่สวน มูลฟ้องหรือพิจารณา ซึ่งมีไว้เป็นความผิดหรือได้มาโดยผิดกฎหมาย หรือได้ใช้หรือตั้งใจจะใช้ในการกระทำความผิดนะคะ
ดูนะ
นี่หมายศาลถูกต้องนะคะ
มันมีเยอะไหมมีคลิปเยอะไหม
อ่ะมีอะไรน้อง เข้าไปดูดิ
น้องเปิดให้ดูไม่มีอะไรหรอก
นี่อะไรกล้อง อุ้ย
พอแล้วพอแล้วน้องไม่ต้อง
คอนไฟ
ท้ายรถอ่ะมีอะไรไหม
ท้ายรถ มีแค่ขาไฟ
อุปกรณ์ใหม่เลยเนี่ยเพิ่งเข้าวงการเลย
รู้อะไร
เนี่ยนะ
รางวัลหมายถึง
รางวัลจากเนี่ยพวกที่ถ่ายแบบอะไรพวก
เขาก็ให้
ให้เลย
อะไรมา
เอาถ่ายเสร็จแล้วเขาก็ให้ชุดชั้นในมาอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่
ไม่ไม่
ขโมยเปล่า
เก็บไว้ไว้ลงนะ
จะดูดูแล้วยัง
เยอะนี่
เส้น
นี่อันของอันนี่สามสี่อันนี่
ดู
ใช่แต่ว่ามัน
นี่อะไรโอเคไว้อะน้ำยาหล่อลื่นโอเค โอเคไม่เป็นไรพี่พี่อะไรเหมือนกัน
เทเลยครับเทเลยครับ
อย่าอย่าล้วงออกมา
เพราะว่าไม่เห็นไม่เห็น เทเลยเทเลยแล้วค่อยเอาใส่ใหม่ก็ได้ เพราะมองมองไม่เห็นในถุงอะ
เทอะไรไม่ได้
มีกี่อันอ่ะสองอันอ่ะ
นี่ด้วย
ก็มีแค่สองอันเนี่ย
อืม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 โอเคไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรให้ความ มีภาพเยอะแจ้งข้อข้อกล่าวหาว่าครอบครองสื่อลามกอนาจารเด็กนะครับ เพื่อแสวงหาประโยชน์
ขอขอเมลที
ทางเพศนะครับสำหรับตนเองและผู้อื่น
จับกุม เฮ้ย
แล้วก็มีสิทธิ์นะครับ แจ้งสิทธิ์ให้ก็คือสิทธิ์ ที่แจ้งไปรอบแล้วที่แจ้งใหม่อีกรอบนะคือสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้
ประกอบ
หรือคำที่ให้การหรือถ้อยคำนั้นอาจใช้เป็นพยานหลักฐานในชั้นพิจารณาได้ มีสิทธิ์นะครับพบและปรึกษาทนายความหรือผู้ที่ซึ่งจะเป็นทนายความได้นะครับ มีสิทธิ์ที่จะแจ้งให้
โอเคครับ
อ่าเนี่ยนะของที่ว่าที่ไม่ได้ยึดไว้นะได้หมดแล้วนะมีโทรศัพท์ นะเอสนนะ แล้วก็นี่ด้วยทั้งหมดเนี้ยสามอย่าง
ไม่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดนะ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดยึดคืนให้หมดเลยนะ โอเคยายดูแล้วนะ